เจ้าร้องร้องห้องข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
สายฟ้าฟาด
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าจริงๆสินะ
จากชิปกระจาย
เทพเจ้ามังกรเห็นด้วย
ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าจริงๆสินะ
ไม่เห็นหาง
ในที่สุดก็มีเกียรติกัน
<laughs>
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
โหดหักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
มีใครอยากจะดูการแสดงมายากลของข้าไหม
ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดี
สมบัติแห่งอารยธรรม
ข้าสนใจแต่เรื่องเงินเท่านั้น
เอ๊ะนี่เกาให้ข้าอยู่งั้นเหรอ
แจกชิปกระจาย
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหม
เจ้าแห่งเวหา
เจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็น
สายฟ้าฟาด
เป็นเกียรติที่ได้แสดงให้เจ้าดูเหล่าผู้ชมของข้า
ข้าซุสอยากโดนสายฟ้าของข้าไหมล่ะ
มายากลมหัศจรรย์
ในที่สุดอีกคนก็ตื่นเต้น ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าจริงๆสินะ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
พลังวายุ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
จากทิพย์กระจาย
ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าจริงๆสินะ
พรจากสวรรค์สมบัติล้ำค่า
โชคหล่นทับ
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
มีใครอยากจะดูการแสดงมายากลของข้าไหม
ก่อนเจ้าจะรู้ความร้ายกาจของข้า
ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าจริงๆสินะ ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าจริงๆสินะ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง ร้อนหนักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ข้าคือนักรบแห่งเผ่ารายาผู้กล้าหาญ
เป็นเกียรติที่ได้แสดงให้เจ้าดูเหล่าผู้ชมของข้า
สายฟ้าฟาด
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
ในที่สุดก็มีคน
มายากลมหัศจรรย์
เผ่ารายาจะไม่มีวันสูญสลายแน่นอน บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไร
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นมังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
สุดยอดไปเลย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เงินทองไหลมา
เปลือกหอยไข่
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
ลงล้อหุ่น
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
ข้าจะทะเลให้เรียบนะ
เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้ เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่า
สุดยอดไปเลย เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
เจ้าร้ายกาจมาก
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
จากชิปกระจาย
เลือกหอยไข่มุก
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง ไว้ชีวิตด้วยเธอเทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง ไว้ชีวิตด้วยเธอโชคหล่นทับ
กิเลนน้อยมาแล้ว สมบัติกิเลนน้อย กิเลนนำโชค
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
พวกเราปีติและชูใจมาเล่นกับเธอแล้วนะ
ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สายฟ้าฟาด
เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว
ทำได้หรือเปล่านะ
อย่าคิดแย่งถ้วยสมบัติของข้า
ดูเหมือนเจ้าอยากจะดูมายากลของข้าจริงๆสินะ
ทำได้หรือเปล่านะ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
สายฟ้าฟาด
พวกเรากิกิและชูใจมาเล่นกับเธอแล้วนะ
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไปเผ่ารายาจะไม่มีวันสูญสลายแน่นอน
เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว ไม่ต้องยิงแล้วเงินตกลงมาหมดแล้ว
ข้าคือนักรบแห่งเผ่ารายาผู้กล้าหาญ
เป็นเกียรติที่ได้แสดงให้เจ้าดูเหล่าผู้ชมของข้า
ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดี เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว
เผ่ารายาจะไม่มีวันสูญสลายแน่นอน เผ่ารายาจะไม่มีวันสูญสลายแน่นอน เผ่ารายาจะไม่มีวันสูญสลายแน่นอน
จะรู้ความร้ายกาจของข้า
ข้าคือนักรบแห่งเผ่ารายาผู้กล้าหาญ
โชคหล่นทับ
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดี เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว ข้าสนใจแต่เรื่องเงินเท่านั้น ไม่ต้องยิงแล้วเงินตกลงมาหมดแล้ว ไม่ต้องยิงแล้วเงินตกลงมาหมดแล้ว
เงาให้ข้าอยู่ สายฟ้าฟาด
ข้าคือนักรบแห่งเผ่ารายาผู้กล้าหาญ
เทพเจ้าโชคลาภมาถึงแล้ว
พรจากสวรรค์สมบัติล้ำค่า
ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดี
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ
สุดยอดไปเลย
กับสมบัติเหล่านี้ เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
จากชิปกระจาย
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
ถึงเวลาหาเก็บอีกแล้ว
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
พวกกิเลนน้อย กิเลนนำเงินทองไหลมา ถ้วยสมบัติทอง เจ้าร้ายกาจมาก
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ถ้วยสมบัติทอง
ข้าเจ้าผู้อันดับหนึ่ง
กิเลนน้อยมาแล้ว